โอ้ยแดดประเทศไทยร้อนมากเลยทำให้มีกลิ่นอับกลิ่นตัว นี่เลย เรามาพร้อมกับเคล็ดลับสำหรับอาชีพพริตตี้อย่างเราที่ต้องออกไปเจอผู้คนมากมายทั้งวัน บางวันอากาศร้อนเหงื่อออก ยิ่งเป็นคนมีเนื้อหน้าอกมาก ยิ่งรู้สึกว่ามีกลิ่นอับ แต่ตัวช่วยของเรานั่นก็คือสบู่ซามอน ตื่นเช้ามาแบบนี้ไหนขอลองดูหน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสบู่ระงับกลิ่นกาย ที่บอกได้เลยว่าเป็นสารสกัดสำคัญจากสมุนไพรด้วยนะคะแพคเกจจิ้งเขาก็จะน่ารักเก๋ไก๋แบบนี้นะคะ แกะออกมาดู ก็จะเป็นแบบว่าสีสมุนไพรสมุนไพรเลยล่ะ ตัวนี้สามารถใช้ง่ายๆค่ะ ใช้พอกบริเวณที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นจุดอับจุดซ่อนเร้น ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีเนี่ยจนรู้สึกถึงความเย็น แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเลยนะคะ นี่นะคะสีของเขาเวลาฟอกแล้วก็จะออกเป็นเหลืองๆนิดๆนะคะแบบสมุนไพรสมุนไพรเธอจะบอกว่ามันเย็นมากเลยเออใช้สบู่แล้วรู้สึกแบบว่าสดชื่นนะคะรับรองเลยว่าใช้แล้วติดใจทำให้กลิ่นตัวหาย ความสุขความมั่นใจก็กลับคืนมาทำงาน
สดชื่นผ่อนคลายทั้งวัน